สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับช่อง Free Fire TH นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาเล่นFree Fire นะครับผม หมาป่าเดียวดายนะครับผม ผมจะเริ่ม EP นี้เป็น EP แรกเลยนะครับผม ลงก็ประมาณ ถ้าผมลงคลิปผมจะลง เสียงเพลงดังมากเลยเสียงเพลงดังมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมขอปิดเสียงเพลงก่อนนะ สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับช่อง Free Fire TH นี่ โอเค ปิดเสียงเพลงแล้วนี่ ตอนนี้พี่ก็ อ๋อครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับช่อง Free Fire TH นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire โหมดหมาป่าเดียวดายนะครับผม <coughs> โหมดหมาป่าเดียวดายนี่ผมจะเล่นเป็น EP แรกเลยนะครับผม โอเค ก็ลุยเลย ตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้าเกม ผมเข้ามาแล้วนะครับผม ผมเล่นแค่5ตานะผมบอกให้ แต่ถ้าไม่ถึง5ตาแล้วผมอยากพักก็ไม่ต้องสงสัยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้ว โอ้โห ตั้งชื่อไว้อย่างเท่เลยเหรอไม้กางเขน เยเดอร์ อีเซอร์ อีเซอร์บัต เขาเรียกว่าดีเซอร์ไม่ใช่อีเซอร์ เฮ้ยเกินเกินเกินเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะตายจะตายจะตายนี่ จะตายแล้วนี่ พี่จะตายแล้ว โอ้แม่งผมไม่สัตว์นี้เลยนี่ ไอเวนนี่แม่ง โอเค แก้มือได้แก้มือ พี่ขอตอบเนาะไว้ประมาณนี้แล้วกัน พี่จะวัดหัวง่ายๆนี่ โอ้อย่างแรกเลยนี่อย่างแรกเลยนี่ โอ้โหโคตรแรกเลยนี่โคตรแรกเลย เขาแตกแล้วนี่ นี่เป็นไงครับน้องๆหัวแตก พี่เอาจริงแล้วหัวแตก พี่ขอตั้งค่าไว้ก่อนแล้วนี่ ตั้งค่าไว้ประมาณนี้นะ ว่าเดี๋ยวมันจะลื่นนะ โอเคประมาณนี้ มันก็ยังลื่นอยู่นะ ใครอยากได้ตั้งค่านี่ก็เอาไปเลยนี่ โอ้ยโอ้ยลากไม่ติดเลยนี่ลากไม่ติดเลยนี่ ลากไม่ติดนี่ เอ้า เอาแค่นี้เลยนี่ โอ้โหอ่อนจังเลย ออกแล้วเหรอนี่โอ้โหกากนี่หวานนี่ กระจอกจังเลยโอ้โห มันกระจอกเกินอ่ะครับแม่งออกทำไมก็ไม่รู้ ผมขอตั้งนี้หน่อย เรียกว่าปุ่มอันนี้ของผมมันเล็กอะ โอเคนี่แหละเต็มร้อย ที่สองกันเลยนี่ผมบอกแล้วนี่ว่าผมจะลง5ตานี่ งั้นก็ไปกันต่อเลยนี่ แต่บอกเลยไว้เลยนะครับผมว่ามันเข้านานมากๆเลย เพราะรหัสผมโดนแบนนะครับผมมันก็เลยเข้าช้าโอเคเข้าแล้ว น่าโดนแบนไป6วันนี่รหัสนี้แต่รหัสลองอีก2รหัสนี้ก็โดนแบนไปแล้วนี่ โดนแบนถาวรเลยนี่อ๋อเปิดมาพี่ได้โลนี่โอเคนี่ อ๋อโอ้โหอย่างเท่เลย แต่แคนพี่เท่กว่าครับ โห เนี่ยลากขึ้นได้สวย คุณบุกเสียงเศร้าแล้วนี่โอ้ยืนนิ่งแล้วนี่ ยืนนิ่งแล้วนี่โอ้หมวกแตกต่อหน้าเลยนี่ ย่อด้วยย่อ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  เราจะไม่ฟังเสียงเขานี่เพราะว่า เราอาจจะตายได้นี่ โอกาสที่จะโดนซ้ำคืนโอกาสที่จะโดนซ้ำคืนนี่มีเยอะมีสูงนี่ ดูดิว่าเขาจะยืนนิ่งอยู่หรือเปล่านี่ อ๋อ อ๋อมาแล้วนี่ อ๋อเขาย่อให้เรานี่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้พี่ไม่ติดเลยนี่พี่รักษาไม่ติดเลยนี่ แทงหัวพี่นี่โอ้ หัวพี่นี่นะ โอ้ มาเล่นไอริสนี่พี่ก็ โอ้มาเล่น skill อะไร อ๋อมันดูได้แค่ฝั่งแล้วนี่ มันเล่นไอริสนะหลักๆแล้วนี่เพิ่งรู้นะนี่ โอ้มันเล่นบาเลมาอีกแล้วนี่ พี่อยู่นี่น้อง โอ้เจ๊ โอ้เจ็บไปอีกแล้วนี่น้อง ระวังออกมา มันยิงหัวเขาไหนนี่ โอ้พี่ก็สู้ได้อีกแล้วนี่ อ๋อ พี่ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนี่ ก็ต้องขอโทษที่ห่างหายกันไปนานด้วยแล้วนี่ วันนี้พี่โคโน่ก็ไม่ใช่โคโน่ วันนี้พี่ทัศยะก็มาเล่นสไนนี่ พี่ทัศยะ พี่ทัศยะก็ยังไง โอ้ตึงมากเลยนี่พี่ทัศยะ โอ้ตึงมากตึงมากเลยพี่ทัศยะ วันนี้พี่ทัศยะก็ ตึงแล้วนี่ ตอนนี้พี่ทัศยะก็เล่นเป็น Woodpecker กับ เขาเรียกอะไรนะ Woodpecker เอ้ยไม่ใช่ Woodpecker กับซองควงนี่เพราะว่าพี่ไม่ได้เล่น Free Fire บ่อยนี่ ไปกันต่อเลยนี่ นี่ก็จะเอาเป็น Woodpecker ยิงไปก่อนนี่โอ้เจ็บมากเลยนี่ โอ้ก่อเกือบแตกไอเวน ยิงพ่อมึงนี่ พ่อมึงยิงเหี้ยเลยนี่ โยนไปแล้วนี่ ไม่รู้ถึงหรือเปล่านี่ ถึงแน่นอนนี่ โอ้มันยิงยากเลยนี่ หัวแตกเลยนี่หัวแตกเลยนี่ พิซซ่าเซียยิงหัวแตกเลยนี่ โอ้ไม่ธรรมดา โอ้พี่ทัศยานี่ก็ตึงเหมือนกันพี่ไอดำไม่ใช่ดิพี่ไอดำเราก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เฮ้ยมันขึ้นมาก่อนใช่ป่ะ โอ้ โอ้ my god โอ้มันเกิดอะไรขึ้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่ โดนหัวเทพโอ้ my god ชื่ออย่างเทพเลยนี่ ดูดินายจะเลือกปืนอะไรนี่เลือก Desert มาก็ได้นี่ Desert ก็ได้นี่เลือกมาสักอย่างหนึ่งเถอะน่า โอ้พาราซอล พาราซอล พาราซอล โอ้ปืนนี่ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนี่ปกติเล่นเจดีเซอร์งัดหัวปัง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  ถ้ามีคนมางัดหัวหน้าบ้านพี่นี่พี่ตบล่วงเลยนี่ เหมือนมันจะอยู่ทางนู้นนี่ งั้นพี่จะวิ่งไปเลยแล้วกันนี่ โอเค พี่อาดาขึ้นไปแล้ว ไม่เจอใครเลย พี่นั่งก่อนแล้วกันนี่ อ๋อมันอยู่ไหนนี่ พี่หาอ๋อพี่หาเจอแล้วนี่ ย่อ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  โอ้มันเหลี่ยมพี่นี่มันเหลี่ยมพี่นี่มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม โอ้มันเหลี่ยมพี่นี่ มึงเจอกูแน่นี่ไอเวน มึงเจอกูแน่นี่ มึงอุตส่าห์มาฆ่ากู กูอุตส่าห์ย่อให้มึงแล้วมึงมาฆ่าแล้วค่ะ มึงย่อจากกูนะ ฮะมึงเจอแน่ ก็ต้องขออภัยใน บางส่วนที่มีคำหยาบนะครับผมก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมกันด้วยนะ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะมันยิงพี่นี่โคตรกากเลยนี่ โคตรกากเลยนี่โอ้โหกากใจเลยนี่ ตอนนี้แบตพี่ก็มี 51% นี่ ตอนนี้ก็จะเล่นปืนไฮไลท์เหมือนเดิมแต่พี่จะเอามีดบินไปด้วยนี่ ว่ามีดบินเนี่ยมันโดนทีเดียวตาย ใครจะไปรู้นี่ว่ามีดบินโดนทีเดียวตาย งั้นก็จะขอสู่โหมดไฮไลท์เลยละกันนี่ ไม่เพื่อน โอ้พี่ชนะอีกแล้วนี่มันของพี่นี่ มันจะเอาพี่หรือเปล่านี่ ก็ไม่รู้นะ อาจจะให้พี่ก็ได้ใครจะไปรู้ ตอนนี้พี่ก็ปรับ DPI เป็นเหมือนเดิมแล้วนี่เป็น320นี่เพราะว่า คำมันใหญ่ดี ใช่คำมันใหญ่ดี ฮะ มีคนลงคลิปมังกร rework แล้วนี่ โอ้ ตาหน้าต้องไปเล่นสักทีนี่ ตาที่3ครับไปเล่นกันเลยนี่ พี่อดัมแล้วก็ ไปกันต่อเลยนี่ การเติมเพชรของพี่นี่มีอยู่2เพชรนะพี่เติมไปครั้งหนึ่ง137เพชร แล้วพี่ก็ไปรับโบนัสวันเด็กมาก็ได้มาเป็น220 267เพชรนี่ โอ้พี่เจอมันอีกแล้วนี่ โอ้พี่เจอมันอีกแล้วนี่ พี่เจอมันอีกแล้วโอ้โห เจอพี่เจอมันอีกแล้ว200 กว่าเลย นายคนนั้น นายคนนั้นนี่จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว นี่ ยิงเราทำไมนี่เราก็ฆ่าตัวตายให้นายแล้วนี่ แค่ปืนนี่ก็เล่นไม่ถนัดแล้วนี่ โอเคนายเรามาทางนี้แล้วนี่ นายเล่นหัวเทศนี่โอ้โหอย่างตึงเลยนี่ โอ้พี่โคตรกากเลยนี่ แค่กูเล่นแค่มึงเลือกมึงไม่ทันนะให้กูแล้วนี่ โอเคเราเลือก Desert Eagle เป็นลูกซอง Woodpecker พี่จะสอนเทคนิคนะลักลงแล้วก็สู้ตั้งไอ้วอล ป้า น้องๆเข้าหัวแน่นอน ไปลองดูได้นะน้องๆ แต่เข้าหัวแน่นอนน้อง ไม่ต้องตีแล้วนี่กูเห็นมึงแล้วนี่ มึงจะมาไหมนี่ ไม่มาเดี๋ยวกูไปนู่นเอาก็ได้นี่ โอเคมันมานี่ มาแล้วนี่ โอ้โหเข้าไปเลยนี่ โอ้โหขนาดคนปั๊มยามันก็ไม่เว้นเลยนี่ หาชิบหายเลยเวน ต้องเอากูไหมล่ะฮะ เอากูไหมล่ะ มาเลยนี่น้องมาเลยนี่ กูรู้มึงไม่ได้ไปเลยนี่ กูรู้มึงจะไปเลยนี่ โอ้เจ็บเลยนี่เจ็บเลยนี่ มึงก็มาเลยนี่ กูจะมาวะ เจ็บเลยนี่ โอ้โคตรเจ็บเลยนี่โคตรเจ็บเลยนี่ โอ้กูโคตรกากเลยนี่แม่ง ฆ่ากูรับเลยนี่โอ้มาฆ่าศพกูด้วยนี่มึงรักกูรายงานมึงแน่นี่ ยิงหัวกูก็ผิดเลย เพจ โอ้มึงเลือกเลยนี่ โอ้มันเลือกบาเลยอีกแล้วนี่พี่โคตรเกลียดบาเลยเลย มันโปรหรือเปล่านี่ แต่ก็ไม่เป็นไรบาเลยแค่กระบอกเดียวพี่ก็เอาอยู่ บาเลยบอกเลยยิงสองนัดตายเหมือน AW เลยนี่ แต่พี่ไม่ชอบเพราะ damage มันเบาชิบหายไปบอด กูเจอมึงแล้วนี่ โอ้พี่โคตรกากเลยนี่พี่โคตรกากเลยนี่ โอ้เกินไปพี่สนใจไอ้คนเดียวที่พี่โคตรกากเลย แม่งเอ้ยก็ ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ได้ตาที่สี่ ทรงนัก สูบนี่โอ้โหเลือกฟาร์มาสาเลยนี่ เดินไปนี่โอ้โหมันมีแฟนแล้วเหรอนี่พี่ไม่เคยเล่น โอ้มาทำไมฟาร์มานี่พี่ไม่เล่นพี่เล่นไม่ถนัดแล้วไม่ถนัด ใครบอกว่าพี่เล่นไม่ถนัดแล้วโอ้มันก็เลือกคาสิยะเหมือนกันนี่ อ๋อสุดยอดจริงๆเลยนี่ โอ้ damage ยังแรงเลยนี่โคตรแรงเลยโคตรแรงเลย เยอะไปแล้วนี่ไม่รู้มันจะโดนหรือเปล่านี่ โอ้ย โอ้ยโอ้พี่โคตรกากเลยนี่พี่โคตรกากเลย โอ้โห อุตส่าห์ยิงมาแค่เสร็จแล้วโอ้โห เกินไปนี่เกินไป พี่ขอเปิดโหมดแบบไฮไลท์เลยแล้วกันนี่ โอ้ยพี่โคตรกากเลยนี่โคตรกากเลยโอ้โห มึงกล้าทำศพกูได้เลยนี่โอ้โหเกินไปนี่ นี่คือระยะไกลแล้วนี่นี่ก็คือดีเตอร์อีกแล้วนี่ ที่เอาเป็นปืนระยะใกล้ก็เป็นลูกซองแล้วนี่ ป้า แล้วป้า โอ้ยโคตรตึงเลยนี่โอ้โหตึงจัดเลยนี่ ให้พี่หัวแตกไปเลยนี่โอ้ โอ้ทำไมหน้าแบบนี้พี่ไม่เคยเห็นเลยนี่ หยอกหยอกกูเคยเห็นแล้ว โอเค ก็จะ เอาจริงเลยละกัน ก็แบบพี่ตึงๆนี่พี่ก็เลยต้องเอาจริงความจริงไม่อยากเปิดโหมดจริงเลยนี่แต่ โอ้ยมันตึงอีกแล้วนี่ตึงจัดเลยนี่โอ้โห ยิงได้แล้วทำแอคเลยนะมึงนี่ มึงนี่ยิงได้แล้วทำแอคเลยนี่มึงนี่ไอสัตว์ แน่จริงมึงก็เรียกวูเพเกอร์มาดิโอ้เอ็มบีหรืออะไรวะโคตรกากเลย แน่จริงมึงก็เรียกวู โอ้แน่จริงมึงก็เร็วพี่เพื่อนมาดิวะ แต่นี่ ทำไมนี่ ทำไมจะมานี่ ตอน แล้วมึงมาตอนไหนนี่ ตกใจหมดเลยนี่ โอ้แม่งกูตายอีกแล้วนี่โคตรกากเลยนี่โอ้โหไอเวรเลย แม่ง ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายที่จะลงนะครับน้องๆ น้องๆดูนี่โอ้โหโคตรกากเลยกูนี่ แล้วนี่ที่พี่จะลง นั่นก็มาลงเลยแต่สุดท้ายก็ขอเอาทุกหัวเลยละกันนี่โอ้ส กาไททันปืนสร้างโลกมาแล้วเหรอนี่โอ้โหโคตรตึงเลยนี่ ขอให้พี่ได้เลือกปืนเถอะนี่โอ้โหไอ้ทรงนักสูบอีกแล้วเหรอนี่โอ้โห แม่งเอ้ยไอ้ทรงนักสูบอีกแล้ว ทำไมต้องมาเจอมันอีกแล้ววะแม่ง เป็นดวงหรือเปล่านี่ มันจะอยู่ตรงนี้นะ ทำไมต้องมาเจอมันอีกแล้วนี่ไอ้ทรงนักสูบเนี่ย มาแล้ว โอ้ยแม่งโคตรตึงเลยนี่โอ้โหยิงหัวพี่แตกเลยนี่โอ้โหตึงจัดเลย ปรบมือให้ปรบมือให้ปรบมือให้ ปรบมือพ่อมึงไอเวน มา แม่งขอเปิดหมวกเอาจริงเลยละกันกูลงทางนี้ดิกูจะไปลงทางพ่อมาทางนู้นอ่ะ มานี่ดิว่ามาข้างล่างดีถ้ามึงแน่จริงอ่ะ ลงมาข้างล่างอุ้ยโคตรตึงเลยนี่โอ้โหหมวกแตกหน้ากูเลยนี่โอ้ยเวน โคตรตึงเลยนี่โคตรตึงโคตรตึง กูกดแล้วให้เลย นี่กูเลือกเป็นดีเซลแล้วก็ หัวเปิดหมวกเอาจริงเลยแล้วกัน ใครอยากได้สูตรตั้งค่านี้พี่ก็เดี๋ยวจัดให้เลยนี่ มันจะยิงหัวได้โดนบ้างบางครั้งนะแต่มันยิงหัวโดนทุกนัดแน่นอน ก็ไปเชื่อลองไปใช้กันดูได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่มาบอก มันลั่นโดนตัวบ้างนะบางทีเพราะว่า แจกตั้งค่าปุ่มด้วยนี่ โอ้โหเลยนี่เลย โอ้พี่โคตรกากเลยนี่พี่โคตรกากเลยนี่ ก็ไม่ได้เอาจริงนะนี่พี่แค่เปิดโหมดเอาจริงไว้เอ้ยไม่ใช่ปิดโหมดเอาจริง จริงๆพี่ก็เล่นๆนะเพราะว่า พี่ก็ไม่อยากจะทำหรอกนะพี่ก็อยากจะอ่านให้ตาดูว่ามันจะแอคแค่ไหน อะไรว่าพากูมาทางโน้นมึงไปทางโน้นมึงบ้าวะเนี่ย โอ้โหไป กูอยากตึงเลยนี่กูโคตรตึงเลย โคตรตึงเลยนี่แม่งตึงจังเลย โอ้โทก้อนอะไรอ่ะโอ้มันก็กากเกินไปนะโทก้อนอย่าคิดว่าคิดเลยนะเป็ดไอ้น้อง โทก้อนพี่เคยเล่นไหมน้อง ระวังไว้ให้ดีนะน้อง บอกเลยนะว่าโทก้อน damage มันไม่ใช่เบาๆ โอ้พี่มันไปตั้งหลายนัดนี่ทำไมไม่ตายนี่โอ้โหเลือดมันยังเหลือเยอะเลยนี่ ไม่เป็นไรนี่ไม่เป็นไรพี่เอาใหม่ได้นี่ พูดแหลกเลยนี่ แต่โทรศัพท์พี่ก็ยังรับไหวนี่ กูโคตรชอบเลย โอ้ยเหี้ยเจอแล้วนี่มันอยู่ตรงนู้นนี่ โอ้พี่โคตรกากเลยนี่โคตรกากเลยแม่ง โอ้ไม่เป็นไรนี่มันเล่นตึงนะนี่โอ้โห น้องพี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วใครที่อยากให้พี่แจกตั้งค่าเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะถ้าใครอยากให้พี่ทำซีรีส์ต่อไปนี่ก็ บอกได้เลยนี่ โอเคครับก็ขอลานะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ เอ๊ะสวัสดีภาษาใต้ ก็เจอกัน EP หน้านี้ก็ขอกล่าวสวัสดีก็ขอกล่าวลาทุกคนด้วยนี่ก็ขอให้โชคดีทุกคนนี่ขอบคุณครับ แต่หน้าพี่จะมาคลิปหน้าพี่จะมาแจกตั้งค่านี่